อันนี้จะเป็นซอยที่เป็นล็อกที่ นักท่องเที่ยวนะครับผมซื้อตั๋วเรือสำราญนะครับผม เต็มเลยครับวันนี้ครับโอ้โห อย่างกับเทศกาลสงกรานต์สีลมเลยครับ นะครับขนาดฝนจะตกนะครับพี่ๆครับ ฝนจะตกแล้วนะครับผม ต่างชาติยังเต็มเลยครับ อย่างกับเทศกาลสงกรานต์ที่สีลมเลยครับ อันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวจะล่องเรือดินเนอร์นะครับผมก็คือรอเรือนะฮะ รอเรือมารับนะครับผม อันนี้ก็เข้าไปแล้วนะครับผมเรือวีว่านะครับวีว่าครูซนะครับ นี่นักท่องเที่ยวเริ่มลงแล้วนะครับลงเรือแล้วเรือวีว่านะครับ มีทั้งนักเที่ยวยุโรปแล้วก็ฝั่งเอเชียนะครับพี่ๆอันนี้ท่าเรือเอเชียทิกนะครับ เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ เมืองไทยนะครับเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งนะครับคว้าอันดับหนึ่งอีกแล้วนะครับผมการท่องเที่ยว ของประเทศไทยแล้วก็เที่ยวนะครับ เมืองที่น่าเที่ยวที่สุดในโลกเลยนะครับผม ประเทศไทยนะครับผมได้รับรางวัลหลายรางวัลเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น รางวัลที่ ปลอดภัยนะครับผม ก็รางวัลที่ติดอันดับหนึ่งการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับติดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ มากันแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหครับ เต็มแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผม นี่แหละครับก็คือชาวต่างชาตินะครับผม ติดใจการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับผมติดใจการ อ่าคนไทยบริการดีนะครับ ไม่เอาเปรียบชาวต่างชาตินะครับ จะมีเรือหลายลำนะครับผมมารับนักท่องเที่ยวนะครับผมแล้ววันนี้ก็จะเดินไปฝั่งโน้นนะครับ จะมีเรือหลายลำนะครับผมนักท่องเที่ยวรอเรือ นะครับผมหลายลำ ฝั่งนี้น่าจะเป็นโลย่านะครับถ้าเม็ดอ่านไม่ผิดนะครับผม ฝั่งที่ลงไปเมื่อกี้ก็เรือวีบ้านะครับ นะครับต่อแถวยาวไปนี้เลยครับ ปาโถ นะครับ เต็มเลยครับพี่ๆครับเต็มเลยครับ โอ้ฝั่งนี้นะครับผมเป็น นักท่องเที่ยวชาวอินโดนีเซียนะครับ นะครับฝั่งนี้ครับ นักท่องเที่ยว ชาวอินโดนีเซียนะครับพี่ๆครับโอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ อินโดนีเซียเต็มเลยนะครับ นะครับประเทศไทยนะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ มีทั้งอินโดนีเซียมีทั้งมาเลเซียนะครับผมแล้วก็ ฝรั่งนะครับผม ฝั่งยุโรปเอเชียนี่เต็มเลยนะครับ ฝั่งนี้ อินโดนีเซียเต็มเลยครับ ปาโถ นี่ครับ กล้องมาเม็ดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องกราบขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แบบยกสูงไม่ได้นะครับผมแล้วก็ไม่มีไม้กันสั่นนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ชาวมา อินโดนีเซียเต็มเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะไปอีกลำหนึ่งนะครับผม เป็น เรือนำเที่ยวเจ้าพระยาทัวริสโบ๊ทนะครับแล้วก็ เอเชียทิกนะครับเอเชียทิกสาทรนะครับ วันนี้รู้สึกว่านักท่องเที่ยวอินโดนีเซียนะครับผมเยอะ นะครับผมเท่าที่บะเม็ดสังเกตได้นะครับผม เยอะกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนอีกนะครับ วันนี้ท่าเรือเอเชียทิกนะครับนักท่องเที่ยวเต็มไปด้วย ชาวอินโดนีเซียนะครับ พี่ๆครับ อ๋อนะครับ ต่อแถวยาวเลยนะครับ มาเมก็ไม่มีกล้องดีๆนะครับถ่ายนะครับใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับผมต้องกราบขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้าภาพไม่คมชัดไม่อันนี้ก็ มาเมขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เยอะจริงๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาเม็ดก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าโทษท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่าเรือเอเชียทิกนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ อันนี้นะครับเต็มทุกซอยแล้วครับวันนี้ครับ ขนาดฝนจะตกนะครับพี่ๆครับ ฝนจะตกแล้วนะครับผม ต่างชาติยังเต็มเลยครับ อย่างกับเทศกาลสงกรานต์ที่สีลมเลยครับ โอ้โหเต็มเลยครับวันนี้ครับ อาโทครับ เต็มเลยซอยนี้นะครับ ซอยนี้จะเป็นซอยที่เป็นล็อกที่ นักท่องเที่ยวนะครับผมซื้อตั๋วเรือสำราญนะครับผม เต็มเลยครับวันนี้ครับโอ้โห อย่างกับเทศกาลสงกรานต์สีลมเลยครับ นะครับ เยอะมากนะครับชาวต่างชาตินะครับ อาโถ เหมือนสงกรานต์ไม่มีผิดเลยครับ อะไรจะขนาดนี้ครับการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ ไปพเมธก็จะไปอัปเดตที่ท่าเรือ เอเชียทีคนะครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวยุโรปแล้วก็ ฝั่งเอเชียนะครับ สุดยอดนะครับดูครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผมญี่ปุ่นนี่เยอะมากนะครับ อ๋อโถ ต่อแถวยาวเลยครับ ครับ สุดยอดนะครับประเทศไทยครับ จะไม่ให้ติดอันดับหนึ่งได้ไงนะครับดูครับ อาโถ ชาวต่างชาตินะครับ ติดใจวัฒนธรรมไทยติดใจอาหารนะครับผมแล้วก็ ติดใจความศรีวิไลการเดินทางของประเทศไทยนะครับ สะดวกสบายนะครับพี่ๆที่นี่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ วิท่าเรือเอเชียทิกนะครับกราบขออภัยนะครับ